สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของนักแสดงหนุ่มหน้าใสขวัญใจสาวๆ มุนซังมินค่ะ ที่ในตอนนี้กำลังเปล่งประกายจากบทบาทขององค์ชายซองนำและก็ทำให้สาวๆพากันหลงเสน่ห์อย่างหนัก เมื่อได้ขึ้นเป็นองค์รัชทายาทค่ะ หลังจากซีรีส์ใต้ร่มราชินีจบลง ชื่อเสียงของเขาก็เป็นที่นิยมพุ่งสูงขึ้นอย่างฉุดไม่อยู่ สาวๆต่อแถวกันคิวยาวเหยียด อยากจะเป็นพระชายาขององค์รัชทายาท วันนี้อาจุมาจะนำเรื่องราวชีวิตของเขามานำเสนอค่ะ ว่าหนุ่มน้อยซังมินเขาพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ มุนซังมินเขาเกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 2000 ปัจจุบันอายุ 22 ปี สูง 188 เซน เกิดที่เมืองชองจู จังหวัดชุงชองเหนือค่ะ เขาเป็นเด็กที่สดใสน่ารัก แล้วก็เริ่มสนใจด้านแฟชั่น ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม จึงเข้าเรียนสาขาแฟชั่นโมเดล ที่ high school ชื่อดังของเกาหลีฮันลิมอาร์ต High School และด้วยความสูงยาวเขาดีของเขา ใส่อะไรก็ดูดีไปเสียหมดค่ะ ในตอนเรียนจึงได้เป็นนายแบบในชั้นเรียนอยู่บ่อยๆ แล้วเขาก็ได้เปิดตัวสู่สายตาประชาชนเป็นครั้งแรกด้วยเส้นทางเดินแบบเป็นนายแบบในปี 2018 ค่ะ และยังได้ร่วมรายการ Real High School Romance เป็นรายการที่ให้หนุ่มสาวมาออกเดทกันทางโลกออนไลน์ค่ะ อีกหนึ่งปีต่อมา เขาก็ได้เดบิวต์เป็นนักแสดงในปี 2019 ภายใต้ต้นสังกัด Awesome Entertainment ค่ะ และได้รับบทการแสดงเรื่องแรกก็รับบทพระเอกเลยค่ะ กับการแสดงในเว็บดราม่าเกาหลี และก็รับบทพระเอกในเว็บดราม่าอีกหลายเรื่องค่ะ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าเว็บดราม่าเกาหลีคืออะไรนะคะ เว็บดราม่าเกาหลีก็คือการทำซีรีส์แบบสั้นที่มีเวลาออกอากาศต่อตอนประมาณ 10-30 นาที ก็คล้ายๆกับเว็บตูนค่ะ ด้วยการออกอากาศที่สั้นทำให้การดำเนินเรื่องจึงต้องกระชับฉับไว เนื้อหาเบาสมอง และส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางรักใสๆในวัยเรียนค่ะ โดยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยเฉพาะในช่องทางของ YouTube ที่ทำให้กระแสความนิยมของเว็บดราม่าเพิ่มขึ้นมากในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ เพราะว่าสามารถเข้าถึงผู้ชมทั่วโลกได้อย่างง่ายดายไม่ต้องสมัครไม่ต้องเสียเงิน ดูฟรีกันทั่วโลก อยากจะดูตอนไหนเวลาไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกบนแพลตฟอร์มของ YouTube ค่ะ แล้วก็มีนักแสดงชื่อดังอีกหลายๆ คนที่ผ่านการแสดงครั้งแรกจากเว็บดราม่าหรือว่าเว็บตูนมาก่อนค่ะ มุนซังมิน หลังจากที่เขาได้ชิมลางการแสดง เขาก็รู้สึกชอบ จึงได้มุ่งมั่นจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยซองยุนควานให้ได้ จึงได้เข้าเรียนพิเศษด้านการแสดงเพื่อจะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยนี้ให้ได้ค่ะ และก็ได้เข้าเรียนและก็จบมาด้วยสาขาการแสดงค่ะ หลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางด้านการแสดงจากผลงานในเว็บดราม่าหลายเรื่องแล้ว เขาก็ได้ประเดิมเข้าสู่การเป็นนักแสดงซีรีส์ในปี 2021 ด้วยผลงานเรื่องแรก My Name ทาง Netflix ค่ะ โดยได้รับบทสมทบเล็กๆ เป็นตำรวจน้องเล็กในทีมของนางเอกฮันโซฮี ถึงแม้ว่าบทของเขาจะไม่ได้มีอะไรมากมายนัก แต่ว่าพอเขาออกมาทีทุกคนได้เห็นเขาในเรื่องนี้ ก็เห็นถึงความหล่อดีงามออร่าพุ่งกระจาย จนสาวๆ พากันขอวาร์ปเขากันเพียบเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้คือใครกันแน่ และในปี 2022 เขาก็ได้แจ้งเกิดแบบสุดปังหยุดไม่อยู่จนกลายเป็นขวัญใจของผู้ชม ทั้งในเกาหลีแล้วก็ต่างประเทศค่ะ หลังจากได้รับบทองค์ชายซองนำโอรสสายตรงองค์ที่2ขององค์ราชินีและฝ่าบาท จากผลงานซีรีส์ใต้ร่มราชินีค่ะ ที่ในตอนแรกบทบาทขององค์ชายซองนำที่เขาแสดงนั้นดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้ชมเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องนี้มีเหล่าบรรดาองค์ชายมากมายถึง 11 คน จนทำให้ผู้ชมนั้นดูกันตาลายไปหมดค่ะ หนึ่งในนั้นก็คืออาจุมม่าที่ต้องยอมรับเลยว่าตอนดู EP 1 EP 2 จำไม่ได้เลยค่ะ ว่าองค์ชายคนไหนคือองค์ไหนชื่ออะไรบ้างจำได้แค่องค์รัชทายาทอย่างเดียวค่ะ แต่ด้วยบทบาทที่ดี แล้วก็การแสดงที่เข้าถึงแบบยอดเยี่ยมของซังมินทำให้เขานั้นเข้ามาอยู่ในสายตาของผู้ชม แล้วก็อาจุมมาได้ไม่ยากเลยค่ะ ในเรื่องนี้บทบาทของเขาคือองค์ชายสายบู๊พร้อมบวกหน้านิ่งยิ้มยาก แต่เขาก็มีความฉลาดอบอุ่น เก่งทันคน แล้วพอยิ้มทีนึงนะคะทำเอาสาวๆใจละลายกันไปเลยค่ะ แถมเรื่องใต้ร่มราชินีก็มีเนื้อเรื่องที่ดีมากค่ะ แม้จะเป็นซีรีส์ย้อนยุคแกร่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ในการชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทแต่มันไม่ได้น่าเบื่อเลยค่ะ เนื้อเรื่องเดินเร็วไม่ยืดเยื้อ แถมยังสนุกสนานเฮฮาในทุกตัวละคร มีบทบาทที่โดดเด่นเป็นของตนเอง โดยเฉพาะบทขององค์ราชินีที่นำแสดงโดยอ่อมมาคิมฮเยซูค่ะ ที่อาจุมาทำคลิปลงไว้แล้วนะคะ ยังไงก็ไปหามารับชมกันได้นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ทุกบทตัวแสดงส่งเสริมให้บทของซังมินดูโดดเด่นยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงร่วมฉากกับพระชายา ร่วมกับเสด็จแม่เสด็จย่ากับเหล่าบรรดาองค์ชายด้วยกัน โดยเฉพาะองค์ชายโบกอมค่ะ ที่มีความหล่อความฉลาดสูสีไม่แพ้กันเลยค่ะ หรือจะอยู่กับหลานชายตัวน้อย แต่ละฉากละตอนของการแสดงดูเพลินมาก ไม่ขัดหูขัดตาเลยค่ะ และการที่ได้ร่วมแสดงกับนักแสดงมากมาย ทั้งรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่ที่มากความสามารถทั้งนั้น มันช่างท้าทายความสามารถของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังค่ะ เขาทำการบ้านมาอย่างดี ทุ่มเทฝีมือการแสดงอย่างเต็มที่ ฉากบู๊ฉากต่อสู้ก็ทำเต็มที่เต็มกำลัง เล่นจริงเจ็บจริง จนเขาเกือบจะเสียโฉมในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ โดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยต้นสังกัดของเขาผ่านสำนักข่าวนิวเอ็นของเกาหลี ว่าตัวเขานั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณด้านล่างตาข้างซ้าย จากการแสดงฉากแอคชั่นจึงต้องรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา คุณหมอก็ได้รักษาด้วยการเย็บแผลค่ะ และก็ขอให้เขานั้นพักรักษาตัวสักระยะหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนั้นการถ่ายทำใกล้จะจบแล้ว เขาจึงพักฟื้นแค่ 2-3 วัน แล้วก็รีบกลับไปถ่ายทำต่อจนจบ เพื่อไม่ให้กระทบกับกองถ่าย รวมถึงคิวนักแสดงคนอื่นๆด้วยค่ะ แต่เขาก็ยังเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้รอยแผลเป็นนั้นจางลงมากที่สุดค่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะ เขานั้นเล่นจริงเจ็บจริง ทุ่มเทอย่างเต็มที่จนเกือบจะเสียโฉมซะแล้วล่ะค่ะ และในตอนแรกบทขององค์ชายซองนำนั้นไม่ใช่บทของเขาที่จะได้เล่นค่ะ เขาเข้ามาแคสเรื่องนี้ในบทขององค์ชายอุยซองกับองค์ชายโบกอมค่ะ ไม่ได้เข้ามาแคสบทองค์ชายทรงนำเลย เพราะว่าบทนี้ได้ถูกวางตัวแล้วให้แบอินฮยอกมาแสดง แต่ว่าคิวงานของเขานั้นไม่ว่าง จึงได้แค่มารับเชิญในบทขององค์รัชทายาทค่ะ ทางผู้กำกับจึงต้องหานักแสดงใหม่มารับบทนี้ หลังจากที่ผู้กำกับได้ดูเขาแคสบทองค์ชายโบกอมแล้ว ผู้กำกับก็ได้บอกกับเขาว่าบทขององค์ชายซองนำนั้นเหมาะกับเขามาก สายตาของเขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่ดุดัน และก็อารมณ์เศร้าได้เป็นอย่างดี แถมผู้กำกับยังบอกว่าทีมงานสาวๆในกองนั้นกรี๊ดกราดเขากันเยอะมากเลยค่ะ จึงทำให้เขาตัดสินใจลองแคสบทองค์ชายซองนำดูค่ะ จนได้แสดงบทนี้ในที่สุด และเขาก็ได้โชว์ฝีมือการแสดงในบทนี้ เผยให้เห็นถึงเสน่ห์ของเขาทำเอาผู้ชมหลงรักในตัวเขามากขึ้นจริงๆ แถมยังเรียกเสียงเชียร์จากผู้ชมทางหน้าจอไปได้อย่างล้นหลาม เชียร์ให้เขาได้ขึ้นครองตำแหน่งองค์รัชทายาทคนต่อไป และใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้บอกได้เลยห้ามพลาดค่ะ เข้าไปดูได้ทาง Netflix นะคะ ถึงแม้เขาจะเข้าวงการได้เพียงไม่กี่ปี แต่ฝีไม้ลายมือในการแสดงทุกเรื่องทุกบทบาท เป็นที่ยอมรับจริงๆค่ะ เขาสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แถมเขายังเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ จนทำให้เขานั้นตกเป็นข่าวกับนางเอกสุดฮอตฮันโซฮี สื่อเกาหลีได้พาดข่าวตัวโต ว่าทั้งสองคนกำลังสานต่อมิตรภาพหลังการถ่ายทำซีรีส์ My Name จบลง พวกเขานั้นดูสนิทสนมกันมาก จนทำให้มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าทั้งคู่อาจจะกำลังแอบเดทกันอยู่ แถมในช่วงนั้นฮันโซฮีก็กำลังตกเป็นข่าวว่าแอบคบกับพระเอกดังซงคัง มีการปล่อยภาพที่อ้างว่าเป็นโซฮีกับซงคังกำลังไปออกเดทกัน จนมีการพูดถึงสนั่นโซเชียล แต่ว่าซังมินเขาก็ได้ออกมาแก้ข่าวให้ โดยเปิดเผยว่าชายในภาพนั้นคือตัวเขาเองไม่ใช่ซงคัง แต่ไม่ได้กำลังพากันไปออกเดทนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่กันแค่สองคน มีผู้จัดการทีมงานจากเรื่อง My Name อยู่ด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ และในตอนนี้น้องก็ยังไม่มีข่าวคราวเรื่องความรักเปิดเผยออกมาค่ะกำลังตั้งหน้าตั้งตาพิจารณาบทและข้อเสนอที่ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าอีกมากมายหลายตัวอยู่ค่ะ เพราะเขาได้รับความสนใจมากมายจากการแจ้งเกิดกับบทในใต้ร่มราชินี ตอนนี้ชื่อของเขาจึงอยู่ในความสนใจของผู้คนมากมาย ต่างพากันค้นหาข้อมูลของเขาจนเขาขึ้นเทรนด์อันดับการค้นหามากที่สุดในช่วงนี้ค่ะ ความนิยมของเขาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้อุตสาหกรรมโฆษณาดูคึกครื้นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มีแบรนด์สินค้าหลายแบรนด์แสดงความสนใจที่อยากจะให้เขามาร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า เครื่องสำอาง สินค้าออนไลน์ อยากได้เขามาเป็นนายแบบ และก็ได้มีการเปิดเผยว่ามีบริษัทมากมายถึง 20 กว่าแห่งติดต่อเข้ามาเพื่อขอให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ รวมถึงยังได้รับข้อเสนอให้พิจารณาบทและโปรเจกต์ใหม่ๆอีกหลายตัวค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้ซังมินฮอตประหลอดแตกฮอตฉุดไม่อยู่ไปแล้วค่ะ และเป็นที่แน่นอนว่าอนาคตของเขานั้นกำลังก้าวไปอย่างสดใสสวยงาม จนสื่อหลายสำนักในเกาหลี ยกให้เขานั้นคือดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งในปีนี้เลยค่ะ แล้วในปีหน้าก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าผลงานเรื่องต่อไปเขาจะได้รับบทบาทไหน และบทจะปังขนาดไหนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ ใครอยากจะเข้าไปตาม IG ของน้องก็เข้าไปได้ที่ IG นี้เลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของหนุ่มน้อยมุนซังมินที่เข้ามานั่งในหัวใจของสาวน้อยสาวใหญ่ ที่อาจุมมานำมาเสนอนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ